สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็พามาดูปลาหางนกยูงหูช้างเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอะค่ะ ตกทุกวันเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คสภาพปลากันนะคะว่าเขามีอาการป่วยหรือไม่นะคะ เลี้ยงหอย อันนี้น่าจะเป็นหอยโข่งสายพันธุ์หอยโข่ง หอยโข่งใต้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คล้ายค่ะ คล้ายอยู่ แต่ว่าเลี้ยงมานานแล้วนะคะ แต่ไม่มีไข่ให้สักทีเลยค่ะ ทุกคน นานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คสภาพปลาเนาะ นี่นะคะทุกคน ว่า มีอาการที่ซึมหรือป่วยบ้างหรือเปล่านะคะ ตอนนี้สภาพน้ำก็ไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่ฝนตกก็น้ำเต็มบ่อเลย แล้วก็ปุ้ยก็ ดูดน้ำออก เรื่อยเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะดูดอีก แล้วก็จะใส่น้ำใหม่ไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะในนี้จะมีแต่น้ำฝนนะคะ ดูสภาพปลาสิคะว่ายแบบ ไม่กระปี้กระเป๋าเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋านะคะ อยู่แต่เหนือน้ำอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นที่แสดงให้เห็นว่าเขาเริ่มมีอาการที่ ไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นเราต้องรีบเอาน้ำฝนออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำใหม่เข้าไปเนาะ เยอะมากเลยค่ะ ปลามันเยอะด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้อาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ช่วง ประมาณ สัก4 โมงเลยนะคะ4 โมงเช้า เพราะว่าถ้าเรายิ่งให้อาหารไปก็ ปลาเราอาจจะป่วย อาการอาจจะหนักกว่านี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เต็มบ่อเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาเช็คสภาพน้ำด้วยนะคะว่า มีกลิ่นเหม็นหรือเปล่านะคะ กลิ่นเหม็นไม่มีนะคะเพื่อนๆไม่เหม็นนะคะน้ำเพราะว่า ดูดทุกวันเลยค่ะ ช่วงฝนตกเนาะวันหนึ่งก็2-3 ครั้งเลยค่ะ เพราะว่าตกแรงมาก ตกแรงมากแต่เราก็มีเอาหลังคาเอาแผ่นกระเบื้องนะคะ มาบังคลุมไว้ให้ ปลานะคะ ไม่มีเลยก็ไม่ดีค่ะทุกคนมันจะทำให้น้ำกระเพื่อมแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ปลาป่วยได้ง่าย เต็มบ่อเลยแต่ว่าโชคดีที่ปลาไม่เคยแบบ ตายยกบ่อนะคะคือโชคดีมากๆเลยคือ ที่ไม่เคยตายยกบ่อถ้าตายยกบ่อนะคะคือจะไม่มีเยอะอย่างนี้นะคะทุกคน มี ปุ้ยก็อยากขำเพื่อนในคอมเมนต์นะคะที่เขาคอมเมนต์เข้ามา เขาบอกเขามีปลาเยอะมากนะคะทุกคน มีเยอะแยะเลยซื้อมาใหม่หรือยังไงนี่แหละค่ะ พอมาไว้ที่บ่อปุ๊บป่วยตายยกบ่อเลยเหลือตัวเดียวค่ะทั้งบ่อ <laughs> สู้ๆนะคะเอามาเลี้ยงใหม่นะคะ ปลาถ้ามันป่วย1ตัว2ตัวแล้วถ้าเราไม่รีบแยกหรือว่างดอาหารหรือว่าทำการรักษาอย่างเงี้ยปลาก็จะประมาณนี้แหละค่ะจะป่วยตายยกบ่อนะคะทุกคน จูจูจู เยอะค่ะหิวด้วยละมั้งเนี่ย น่าจะหิวด้วยแหละเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่อาหารให้นะคะก็ เพราะปุ้ยเห็นเขาว่ายดูท่าไม่ค่อยจะดีนะคะ จะดูดน้ำด้วยจะดูดน้ำก่อนแล้วใส่น้ำใหม่ไปก่อนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะหูช้างก็จะกลาย จะไม่ เป็นหูช้างแบบไซส์แบบไอ้นี่นะคะทุกคน เป็นหูช้างกลายไปแล้วเลือดชิดไปหมดแล้วมีหูใหญ่เป็นบางตัว บางตัวหูใหญ่สวยแต่ว่าหางไม่ใหญ่ไม่หนานะคะไม่สวย ถ้าขายเป็นจำนวนก็ขายได้ค่ะถ้ามีคนมารับทำเป็นจำนวนแต่ไซส์ก็ไม่ได้เพราะว่า ปลา อยู่กันหลายตัว จะไม่ค่อยใหญ่อะค่ะจะโตช้า จริงๆโบเล็กอย่างนี้จะอยู่แค่ประมาณ100ตัวพอ แต่อันนี้มันน่าจะเกิน100ตัวนะคะทุกคนเพราะว่าโบกว้างเมตร กว้างเมตร ยาวเมตรครึ่งอะไรประมาณนี้มันไม่ใหญ่พอนะคะทุกคน แล้วมีลูกอีกเพียบ นี่นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามารับชมคลิปปุ้ยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยขออนุญาตไปดูดน้ำทิ้งก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีที่เปิดระบายเนาะ จะต้องใช้สายยางดูดน้ำทิ้งนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ